ยายจะแกงกะทิหมูเด้อนี่เด้อสูตรภาคใต้เคียงแกงกับเคียงใต้ เคยของใต้ อันนี้ก็ของใต้ เคียงแกงนี่เคียงแกงลง ลงใส่นี้อันนี้เคย ผสมไว้ก่อน ใส่เคยลงไป พอขอปิดกันเด้อแมลงวันมันหลาย ยายจะขอข้างหม้อก่อนพุ่นละ หม้อฮ้อนค่อยจะเอาเคียงลง อ่า ปิดไว้ก่อน นี่ผสมไว้เลยดิ ผสมไว้เลย เอายายขอข้างหม้อก่อนแป๊บเดียว ยายลุกก่อน ข้างไว้นี้หม้อฟูค่อยใส่เคียง แกงกะทิ เดี๋ยวยายเปิดเบิ่งหม้อก่อนโอ้ฟุดแล้วใส่เครื่องก่อนบัดนี้ ใส่เครื่องแกงลงไป เออเอา ใส่เครื่องแกงลง เดี๋ยวทรพีคนเบิ่งก่อน
หอมหอมกะทิอะ
หอมกับแกงกะทิอ่ะ ไม่ใส่พริกหลายดอกมะเหลืองแห้ง
กะทิคั้นเองมาเนี่ย
กะทิซื้อมา
สี่กระป๋อง
เออที่กระป๋องเดี๋ยวนี้บ่มีคั้นเองดอกซุมื้อเลยทันสมัยแล้ว ซุมื้อว่าคั้นเอง เดี๋ยวปิดไว้จักแป๊บก่อน ค่อยจะเอาหมูลง เอาพุดออกกับหมูลงลูกแวงลง เดี๋ยวหมูพูดก่อน เดี๋ยวก็ได้ใส่ เปิดเบิ่งกันเด้อโอ้หม้อฟุดแล้วยาย เนื้อหมูลงใส่ก่อนไปดิ อ้าวเนื้อหมูลง เนื้อหมูลงไป เดี๋ยวขอใบมะกรูดก่อนเด้อ ใบมะกรูดยังไม่ได้ใส่ เอาใบมะกรูดใส่ลงไปเลย ใส่ให้มันหอมแกงกะทิอ่ะ อ้าวพอ เดี๋ยวจักหน่อยค่อยใส่ลูกแวง ปิดไว้ หม้อฮ้อนก่อน ยายจะเก็บหัวหัวละพาไปใส่แกงกะทิหมู อืมมันค่อยหอม มันถือกันย่างดีเลยนี่ถ้าบ่มีตัวนี้แกงกะทิสิบ่แซ่บ ยายชอบ ยายชอบกับยายมักอันเดียวกันนั่นแหละ ไปได้เยอะแยะแล้วป้าอ้าวยายจะใส่บักแข้งลงไป ตามลงไปบัดนี้ อ้าว
มะเขือพวงมาเพิ่น
มะเขือพวงนั่นแหละ มะเขือพวงมะเขือพวง แกงกะทิหมูใส่มะเขือพวง อ้าวหมดแล้ว
อืมหอมเลย
เดี๋ยว คนเบิ่งก่อน ปิดหม้อ โอ้บ่แกงเหลืองแห้งเด้อนี่ เราที่แกงแห้ง เอาเหลืองพอดี เดี๋ยวสุกก็ไปอยู่นี่ละเดี๋ยวสุกไปเอา ปิดไว้ก่อนเด้อบัดนี้ ขั้นตอนต่อไปใส่ผงชูรสจักหน่อยกันเด้อยังไม่ต้องใส่ แล้วก็ค่อยจะชิมเบิ่ง อ่ายายขอชิม ว่ามันจืดมันจาง สุดยอดพอดีแล้วสุดยอด พอดีแล้ว เอาขั้นสุดท้ายแท้เด้อบัดนี้เด้อ ขั้นสุดท้ายบัวละพาบุบลงไป บัวละพาบุบลงไป
หอมอ่ะ
หอมจ้ะ อ่าจะปรุงได้ อ้าวยายจะปรุงแล้วมันเด้อมันเด้อกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ น่าสุกเรียบร้อย นั่น
โอ้หอม
หอมห่วยๆผักกระสุกแล้วมะเขือพวง
แกงสูตรได้นะ
บัวละพาแกงสูตรใต้ แกงกะทิเคยสูตรใต้คักๆแล้วนี่ เอาว่าใส่พริกหลายใส่หลายเผ็ด